สำคัญที่สุดต้องมี คูเมืองนะฮะคูเมืองก็คือความได้เปรียบในการแข่งขัน นะครับภาษาอังกฤษก็คือ competitive advantage นะครับ ธุรกิจที่แข่งยังไงก็ชนะหรือโอกาสแพ้น้อย นะครับคู่แข่งไล่ตามยังไงก็ชนะยาก นะ หรือความได้เปรียบในการแข่งขัน ซึ่งปู่เนี่ยเป็นคนแรก ที่เรียกสิ่งนี้ว่า moat หรือคูเมือง
ค่ะ
นะก็คือเหมือนปราสาทอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วมันมีคูน้ำล้อมรอบนะคูน้ำเนี่ยยิ่งกว้างยิ่งลึกยิ่งดีโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีจระเข้ว่ายอยู่มันจะดีมากก็คือข้าศึกจะเข้ามาตีได้ยาก
อืม ค่ะ
ปู่จะใช้วิธีคำนวณมูลค่าแบบ DCF นะหรือการคิดลดกระแสเงินสดก็คือ predict กำไรในอนาคตแล้วก็ predict กระแสเงินสดที่บริษัทนั้นจะสร้างได้ในอนาคตและคิดลดกลับมาว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ย นะไอ้เงินสดพวกเนี้ย นะมันมีมูลค่าเท่าไหร่ ต้องมี margin of safety อันนี้เป็นหลักข้อต่อไป นะก็คือส่วนต่างแห่งความปลอดภัย
ค่ะ
นะของที่ราคาสมมติกิจการราคา100บาท นะคุณต้องไม่ซื้อที่ราคา100บาท คุณต้องซื้อราคาต่ำกว่านั้นนะฮะอาจจะ80บาท70บาท50บาท นะครับก็คือต้องมี MOS หรือ margin of safety
ค่ะ
Playbook ของปู่นะฮะลงลึกเพิ่มเติมให้ก็คือว่า สำคัญที่สุดต้องมี คูเมืองนะฮะคูเมืองก็คือความได้เปรียบในการแข่งขัน นะครับภาษาอังกฤษก็คือ competitive advantage นะครับ ธุรกิจที่แข่งยังไงก็ชนะหรือโอกาสแพ้น้อย นะครับคู่แข่งไล่ตามยังไงก็ชนะยาก นะฮะ องค์ประกอบที่จะก่อให้เกิดคูเมืองหรือว่าความได้เปรียบในการแข่งขันมันก็มีหลายอย่าง
ค่ะ
นะฮะเช่นเป็นธุรกิจที่มันไม่มีสินค้าทดแทนอ่ะ นะฮะยังไงก็ต้องใช้ของบริษัทนี้มันเป็นธุรกิจที่มีแบรนด์ loyalty นะฮะหรือว่ามันมี network ถ้าเป็นพวกธุรกิจ tech สมัยใหม่ยกตัวอย่างก็มีพวก network effect อ่ะ นะฮะคือมันเติบโตจนแบบจำนวนผู้ใช้จนแบบคู่แข่งเข้ามาในตลาดยังไงก็ไล่ไม่ทันแล้วนะฮะหรือไม่มันก็มีอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดถึงแบรนด์นะฮะหรือว่าสินค้าที่ไม่มีตัวตนสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนอย่างอื่นนะเรื่องของ ความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้บริโภค นะครับหรือว่าเช่นมันจะมี switching cost นะฮะจะเปลี่ยนไปใช้ของบริษัทอื่นมันวุ่นวายอ่ะ นะลองนึกดูดีๆว่าอะไรก็ตามที่คุณไม่อยากเปลี่ยนไปใช้เปลี่ยนที่มันวุ่นวายมากอย่างเช่นบริษัทของคุณเคยใช้คลาวด์ ของเจ้านี้ถ้าคุณเปลี่ยนไปใช้คลาวด์ของอีกบริษัท นะฮะคุณจะต้องแบบเสี่ยงต่อการที่ข้อมูลจะเสียหายข้อมูลสูญหายนะฮะแล้วก็พนักงานของคุณก็จะต้องมาเริ่มใหม่หมดนะระบบบริการลูกค้าก็เจ๊งอะไรแบบนี้พวกนี้เขาเรียกว่ามี switching cost นะครับ ตัวอย่างเหล่านี้นะ switching cost network effect นะฮะ brand นะครับเรื่องของ สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนต่างๆนะครับพวกนี้ นะมันแปลงเป็น competitive advantage หรือความได้เปรียบในการแข่งขัน ซึ่งปู่เนี่ยเป็นคนแรกนะที่เรียกสิ่งนี้ว่า moat หรือคูเมือง
ค่ะ
นะก็คือเหมือนปราสาทอะ
อืม ค่ะ
แล้วมันมีคูน้ำล้อมรอบนะคูน้ำเนี่ยยิ่งกว้างยิ่งลึกยิ่งดีโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีจระเข้ว่ายอยู่เนี่ยมันจะดีมากก็คือข้าศึกจะเข้ามาตีได้ยาก
อืม ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
playbook ของปู่ นะครับ
อืม
แล้วก็อีก
หุ้นดีต้องมีคูคูที่ว่าคือคูเมืองหรือป้อมปราการค่ะ
ใช่ ครับก็คือคูเมือง นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่องของกระแสเงินสดใช่ไหมฮะอันนี้สำคัญมากขยายความนิดนึงว่ากระแสเงินสดของปู่มายังไงก็คือปู่จะใช้วิธีคำนวณมูลค่าแบบ
ค่ะ
DCF นะหรือการคิดลดกระแสเงินสดก็คือ predict กำไรในอนาคตแล้วก็ predict กระแสเงินสดที่บริษัทนั้นจะสร้างได้ในอนาคตและคิดลดกลับมาว่าถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ย นะไอ้เงินสดพวกเนี้ย นะมันมีมูลค่าเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เทียบกับราคาหุ้นที่ขายอยู่ ถ้ามูลค่ามากกว่ากิจการ นะ พอสมควรก็คือต้องมี margin of safety อันนี้เป็นหลักข้อต่อไป นะก็คือส่วนต่างแห่งความปลอดภัย
ค่ะ
นะของที่ราคาสมมติกิจการราคา100บาท นะ คุณต้องไม่ซื้อที่ราคา100บาท คุณต้องซื้อราคาต่ำกว่านั้นนะฮะอาจจะ80บาท70บาท50บาท นะครับก็คือต้องมี MOS หรือ margin of safety นะอันนี้ก็เป็นหลักการตามตำราของปู่นะซึ่งจริงจริงๆตำราของปู่ก็ไม่ได้มาจากใครที่ไหนมาจากอาจารย์ปู่ คือเบนจามินเกรแฮม นะครับก็เป็นบิดาแห่งการลงทุนเน้นมูลค่าแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่ ปู่ต่างจากเกรแฮมก็คือเกรแฮมเนี่ยจะเน้นของถูก นะก็เป็น value investment แบบดั้งเดิมนะฮะแต่ว่าปู่เนี่ยจะต้องเน้นกิจการที่มีการเติบโตด้วย นะครับอันนี้ถามว่ามันจะอย่างไหนถึงจะเรียกว่าเป็นกิจการที่โตต้องโตกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มันไม่ได้มีอะไรบอกไว้นะฮะแต่ว่า สรุปก็คือปู่ใช้คำว่า wonderful business นะเป็นกิจการที่ยอดเยี่ยม
อืม
นะครับณราคาที่ยอดเยี่ยม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือ playbook หลักๆของปู่ นะย้ำอีกทีอ่ะ1 competitive advantage นะครับความได้เปรียบในการแข่งขัน2นะฮะกระแสเงินสดต้องดีอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
3 valuation ต้องดีหรือว่าพูดอีกอย่างคือต้องมีส่วนต่างแห่งความปลอดภัยพูดภาษาชาวบ้านที่สุดก็คือว่าหุ้นนั้นต้องไม่แพงเมื่อเทียบกับมูลค่า
ค่ะ
นะราคาต้องต่ำกว่ามูลค่าปู่ถึงจะเข้าไปซื้อ นะฮะถ้าจะมากกว่านี้ก็พูดได้เป็นชั่วโมงแต่หลักๆเอาประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ก็ได้ กฎเหล็ก 3 ข้อนะคะ ที่เป็น playbook ของปู่ Warren Buffett นะคะ ในการที่จะไปเป็นไอเดียในการที่จะคัดเลือกหุ้นนะคะ คือ อย่างหุ้น Apple นะคะ ซึ่งเป็นหุ้นที่ Berkshire เนี่ยก็มีเยอะที่สุดนะคะ
อืม
อาจจะอยากให้พี่แอดลองยกตัวอย่างดูนะคะ อาจจะเป็น case study ที่เป็นอย่างดีนะคะ ดูเหมือนพี่ต้าก็จะเคยได้ยินนะคะว่า ปู่ก็เคยพูดถึงว่านี่เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะคะ คือรักชอบปลื้มมาก Apple นะคะ กรณีศึกษาของ Apple กับที่คุณปู่ซื้อนะคะ แล้วก็ลงทุนมาจนกระทั่งคือพอร์ตทั้ง 100% ของ Berkshire ก็เข้าใจว่าเป็น Apple ไปประมาณ 40% นะคะ คือมีดีในคนทราบแล้วนะคะ แต่ว่ามีดีในมุมแบบที่มองละเอียดแบบที่คุณปู่บัฟเฟตมองเนี่ย พี่อาร์ตลองแชร์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า character หรือว่าตรงไหนส่วนไหนของ Apple ที่ถึงถูกอกถูกใจของคุณปู่มาก
ครับจริงๆเป็นตัวอย่างที่ดีเลย Apple นะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆกิจการที่ปู่บอกว่า ซื้อแล้วเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดน่ะ ไม่ใช่ Apple นะต้องเป็นหุ้นบริษัทประกัน Geico เป็นบริษัทแรกๆในชีวิตที่ปู่ซื้อนะครับ
ค่ะ
อันนี้ Apple เป็นตัวอย่างที่ดีคือเมื่อกี้ผมพูดไปอะไรบ้าง competitive advantage ใช่ไหมความได้เปรียบในการแข่งขัน นะอันจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง มีเขาเรียกว่าแฟรนไชส์คือความนิยมจากผู้บริโภคนะครับ Apple มีไหมโอ้โหไม่ต้องห่วงแบรนด์ Apple นี่คือเป็นแบรนด์ที่ ถ้าไม่ใช่อันดับหนึ่งก็อันดับต้นๆของโลกถูกไหมฮะเรารู้สึกว่าใช้แล้วมันเป็นอะไรที่มันมีค่ามันเป็นแบรนด์พรีเมียม นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก switching cost นะฮะเราใช้ Apple แล้วอ่ะนะฮะเราใช้ product ของ Apple เราใช้ iPhone iPad นะฮะเราอยากคุยกับแฟนเราเพื่อนเราด้วยผ่าน FaceTime อย่างเงี้ย นะฮะ เขาก็ต้องใช้ Apple เราก็ต้องใช้ Apple ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อยากออกจากไอ้ ecosystem ตรงนี้ถูกไหมฮะแล้วก็มีอีกหลายๆอย่าง App Store ของ Apple นะฮะ แอปของ Apple เราใช้ Safari เราก็ไม่อยากเปลี่ยนเหมือนที่ Steve Jobs บอกอะนะ once you go Mac you can't go back คือถ้าคุณใช้ Mac แล้วคุณกลับไปใช้ Windows ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันบ่งบอกชัดที่สุดเลยคือ competitive advantage นะฮะมันมี switching cost นะฮะมันมีแบรนด์มันมี franchise มันมีความนิยมจากผู้บริโภค นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะ ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงอะไรอีกvaluation เนี่ย ปู่ก็พูด คือปู่ก็พูดเสมอว่าหุ้น Apple มันไม่แพงอะนะแล้วแกก็ซื้อ นะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกนะครับ แล้วซื้อแล้วก็ขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีกไอ้ที่ตอนนี้มันเป็น 40% เนี่ยมันไม่ใช่ว่า แกซื้อแบบโอ้โหเละเทะซื้อเยอะมาก นะฮะแต่ซื้อแล้วมันโตขึ้นไง นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะฮะ สำหรับกรณีของปู่กับหุ้น Apple คือว่า ปู่ไม่ได้ ปกติถ้าเป็นหุ้น tech เนี่ยนะฮะเราจะรู้กันนี้ว่าปู่ไม่ค่อยชอบถูกไหมอันนี้มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเป็น
ค่ะใช่
Apple ทำไมปู่ซื้อวะ นะ
นั่นสิ
คุณต้อง
ค่ะคำถามนี้คือบิลเกตส์ก็คงถามเพราะว่าสนิทกันทำไมคุณไม่ซื้อหุ้นฉัน
ดูดีๆใช่
<laughs> คุณไปซื้อหุ้น Apple
คุณต้องดูดีๆว่า Apple เนี่ยเขาไม่ใช่ ซอฟต์แวร์อย่างเดียวถูกไหม เขาเป็นบริษัทขายฮาร์ดแวร์ด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนแบบมันเป็น Product เหมือนกับคุณซื้อ หุ้นของ ที่มันเป็น hard asset อย่างเงี้ย นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นของที่แบบ เปลี่ยนยากอะนะฮะคนใช้แล้วติดอย่างเงี้ย นะซึ่งมันไม่เหมือนกับ Google ใช่ไหม Google มันเป็นซอฟต์แวร์ซึ่งผมเชื่อว่าปู่เนี่ยนะยังไงแกจะต้องมี tangible จะต้องเป็นบริษัทที่มันมี tangible asset อยู่ นะถึงจะเข้าไปซื้อนะครับแล้วก็จริงๆ Apple เนี่ยถ้าจะมองเป็นหุ้น tech มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับทุกวันนี้ Apple มันเป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือน เขาจะเรียกอะไรปู่ใช้คำว่าเหมือนของสามัญประจำบ้านอะ
ค่ะ
นะฮะมันจะไม่ใช่ของที่มันเป็นวูบวาบไปตามแฟชั่นมันไม่ใช่ fad นะนี่แหละตรงนี้แหละ นะครับที่ทำให้ปู่ รักหุ้น Apple มากนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลนะว่าทำไมปู่ถึงซื้อ Apple มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็แทนที่จะเป็นหุ้น tech อื่นๆนะในกลุ่มฟางอย่างเงี้ยปู่ก็มี
ค่ะ
Apple มีหลักๆก็ Apple ตัวเดียวครับ
อืม ค่ะของเพื่อนซีอย่างบิลเกตส์ยังไม่ซื้อเลยนะคะ <laughs> ยังมีการ
นี่มันมีอันนั้นมันมีเรื่องด้วยเพราะเขาเคยไปเป็นกรรมการของ
ค่ะ
Microsoft อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็ไม่อยากซื้อ ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้า กรณีว่านะคะเกิด crisis อันนี้เราต้องคาดเดาละนะคะเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตนะคะ ที่ อาร์ตคิดว่า คุณปู่จะซื้อหุ้นอะไร
Crisis ใช่ไหม
ถ้าเกิด crisis ขึ้นนะคะมีแบบ
เอ่อ
กองอยู่ตรงหน้าของถูกเกลื่อนกลาดให้เลือก คุณปู่จะเลือกอะไรจะเติม Apple ไหมจะซื้อหุ้นที่เคยมีอยู่ในพอร์ตหรือว่าเล็งอะไรใหม่แบบที่เราก็ไม่คาดคิดกัน
จริงๆปู่อะนะฮะ แกเคยพูดนะ อันนี้น่าจะ sum up คำตอบได้ดีสุดคือ ถ้าเกิด crisis พรุ่งนี้อ่ะ แกบอกเลยว่าแกจะซื้อหุ้นอะไรรู้ไหม แกจะซื้อเหมือนที่แกซื้ออยู่วันนี้ นะ ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือแกจะซื้อต่อเมื่อมันถูกอ่ะแกไม่สนใจว่ามันคืออะไร นะเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยถ้าเกิดวันนี้เกิด
ค่ะ
crisis นะ
<laughs>
ถ้าชัวร์ที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ชัวร์ที่สุดที่ผมบอกได้เลยคือแกจะซื้อ
ค่ะ
Oxy ต่อ แกจะซื้อหุ้นที่แกซื้ออยู่วันนี้ ซึ่งวันนี้มีตัวเดียวที่แกแบบเห็นเนื่องจากมันบอกทันทีว่าซื้อ
อืม ค่ะ
มันทำให้เรารู้เลยว่าไอ้ที่ซื้อแน่ๆคือหุ้นน้ำมัน
ค่ะ
Occidental Petroleum อันนี้ชัวร์ นะครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าให้ผมเดานะอันนี้เดาเลยก็คือ ไอ้ที่แกซื้ออยู่แล้วทั้งหลายพวก Apple อย่างเงี้ยก็ต้องซื้ออีก
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ที่เหลือเนี่ยมันไม่รู้เพราะว่าอะไรบางทีเนี่ย
อืม ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาคือ size does matter สำหรับปู่นะครับคือถ้าซื้อบริษัทเล็กๆมันไม่ได้แล้วตอนนี้
ค่ะ
มันต้องซื้อบริษัทใหญ่เพราะฉะนั้นต่อให้ของถูกเต็มตลาด
ค่ะ
มันเป็นโอกาสของเราแต่ไม่ใช่โอกาสของปู่ ผมย้ำอีกทีนะฮะ ถ้าของถูกเต็มตลาดมันเป็นโอกาสของคุณแต่ไม่ใช่โอกาสของปู่เพราะว่าปู่ซื้อบริษัทเล็กๆไม่ได้เพราะฉะนั้นแกจะซื้อมันยากเย็นไงเพราะฉะนั้นถ้าจะเดาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องไปเดาไอ้พวกแบบ ตัวใหญ่ๆอ่ะนะฮะก็ง่ายๆดูที่แกซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคุณไม่ควรเดา เพราะว่าอะไร มันไม่มีประโยชน์ เพราะคุณไม่ควรจะไปมองคุณไม่ควรจะรอซื้อตามปู่ไงเพราะคุณมีโอกาสที่ปู่ไม่มี นะเพราะคุณซื้ออะไรก็ได้ถูกไหมฮะดังนั้นคุณก็ต้องมี
ค่ะ
watch list ของคุณอันนี้สำคัญมาก นะมีหุ้นในรายการที่คุณอยากซื้อ
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาปุ๊บ คุณจะได้เข้าไปซื้อได้ นะครับย้ำอีกทีนะฮะอย่าไปเกาะติดปู่ว่าปู่ซื้ออะไรเพราะคุณมีโอกาสมากกว่าปู่นะคุณไม่ได้มีตังค์มากเท่าปู่ นะดังนั้นคุณซื้อได้อะไรได้อีกมากมายครับ
ค่ะเฉียบมากนะคะคำตอบนี้คือเคลียร์ทุกอย่างทั้งสิ่งที่เราคาดว่าปู่จะทำนะคะแต่ว่าคือเราก็มองเขาเป็นดั่งอาจารย์หรือดั่งกรณีศึกษานะคะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จแต่ไม่ใช่กรณีที่เราจะต้องทำตามในตอนนั้นนะคะสถานการณ์บริบทของคุณกับปู่ไม่เหมือนกันนะคะเงินของคุณกับของปู่เนี่ยไม่เท่ากันนะคะชอบมากเลยนะคะถูกใจมากตรงที่บอกว่าคือถ้ามีวิกฤตเนี่ยมันเป็นโอกาสของคุณไม่ใช่โอกาสของปู่นะคะดังนั้นคือถ้าคุณคาดว่าจะเกิดวิกฤตถ้าคุณเตรียมตัวทำการบ้านอยู่นะคะเมื่อโอกาสมาคุณก็ควรที่จะพร้อมทำการบ้านด้วยเหมือนกันนะคะอย่าเล็งแต่ปู่นะคะเล็งหุ้นใน watch list ของคุณที่คุณควรที่จะทำการบ้านเอาไว้ด้วยนะคะ
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ